วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทูน่ากระป๋องนะคะ มีอะไรมั่งหอมแดง ไม่ได้ไปตลาด ก็เลยไม่ได้มีหอมแดง ก็เอาหอมแขกแทนละกันเนาะ มีกระเทียม มีพริกค่ะ มีกะปิแล้วก็ น้ำมะขามเปียกแค่นี้แหละค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไป คั่ว แค่นี้นะคะ เราก็จะใส่พริกลงไป พริกเราเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ เราจะใส่น้ำมันแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะผัดพริกหอมกระเทียมให้เขาสุกนะคะ พอเขาสุกได้ที่แล้วจนหอมได้ที่แล้วเราก็ไปตำนะคะ พอตำเสร็จตำให้ละเอียดนะคะ พอตำเสร็จเราก็จะใส่ปลาทู ปลาทูหน้ากระป๋องนั่นแหละค่ะ ใส่ไปแล้วก็ใส่กะปิใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปรุงรสตามใจที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันไปน้อยนึง ใครชอบน้ำมันเยอะก็ใส่ไปเยอะได้นะคะ แต่ พอเรามีอายุ สี่สิบ อัพขึ้นเราก็ไม่อยากกินน้ำมันแล้วเนาะ เพราะว่าเรามันย่อยยาก อันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ ก็ใส่พอประมาณ ถ้าไม่ใส่ ไม่ใส่เลยก็ดีค่ะ แต่ว่าพี่แบมใส่ไปนิดนึง เพื่อที่จะได้เก็บเขาไว้นานค่ะ ถ้าใส่น้ำมัน เราก็จะเอาน้ำมัน เอาน้ำพริกที่เราตำเสร็จปรุงเสร็จลงไปผัดนะคะ เราก็จะลงไปผัด ผัดหรือคั่วนั่นแหละค่ะ ผัดจนเขาแห้งได้ที่ ตามที่เราต้องการนะคะ แต่อยู่เมืองนอกถ้า ค่าไฟมันแพงนะคะ ค่า ค่าไฟแพงเท่ากับ ทองเลย เพราะฉะนั้น พี่แบมก็ไม่ได้ออกช่วยค่าไฟช่วยพ่อใหญ่ร้านหรอกค่ะ แต่ว่าก็เกรงใจแกเนาะสงสารแก ก็ ก็จะผัดจน จนมันแห้งได้ที่นะคะ การที่เราผัด การที่เราผัดหรือว่าทำความร้อนนานๆ เราก็จะสามารถเก็บอาหารเราได้นานนะคะ เพราะว่าความร้อน พอ พอความร้อนมันได้ที่แล้วมันก็จะทำให้อาหารเก็บได้นาน น้ำพริกอันนี้น่าจะเก็บได้ประมาณสามอาทิตย์ สามถึงสอง สองถึงสามอาทิตย์นะคะ ถ้ากินคนเดียวนะ แต่ถ้ากินหลายคนก็จะประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะ แต่ทีนี้ว่าพี่แบมชอบกิน ชอบทำห่อไปทำงาน เพราะว่า มันมีกับข้าวหลายอย่าง แต่ไม่ชอบเท่าน้ำพริก มันได้แรงดีเนาะ ซื้อผักแค่เราซื้อผักอยากกินผักอะไรเราก็ไปซื้อในห้าง หรือไม่ก็ร้านแขกร้านไทยที่ ทุกวันพุธวันอังคาร ผักจะลงนะคะ ผักจะลงที่เดนมาร์ก ผักจะลงก็คือผักมาจากเมืองไทยนั่นแหละค่ะ เราอยากกินอะไรเรามีเวลาเราก็ขับรถไปซื้อ พอหลังจากนั้นผัดจนแห้งอ่ะ พี่แบมชิมแล้วเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ได้ที่แล้วอร่อยแล้ว พี่แบมก็จะ ปิดไฟ ปิดไฟแล้วก็จะรอให้ ก็ปล่อยความร้อนเขาร้อน ได้ที่เราก็ ให้มันเย็นในเตานั่นแหละค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะ ตักใส่กระปุก กระปุกน่าจะเป็นกระปุกแก้วน่าจะดีนะคะ ถ้าเป็นกระปุกพลาสติกไม่น่าจะเก็บไว้ได้นาน ถ้าเป็นกระปุกแก้วเนี่ยจะเก็บอาหารได้นานกว่ากว่ากระปุกพลาสติกนะคะ พี่แบมก็จะใส่กระปุก อ่า เสร็จแล้วเขาเย็นแล้วพี่แบมก็จะใส่กระปุกนะคะ
ไม่ไม่ชอบกินปลาร้า
กระปุกใหญ่เอาไปให้ลูกชาย กระปุกเล็กพี่แบมเก็บไว้กินเพราะพรุ่งนี้จะไปหาลูกชายค่ะ
เพราะมันหาเพราะมันหากินยากค่ะปลาร้าที่นี่ เสร็จแล้วพี่แบมก็จะใส่กระปุก
ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ